พวกเรารู้ไหมวันหนึ่งหลวงพ่อสวดมนต์5 รอบ สวดย่อยๆนับไม่ถูกอะ อยู่เฉยๆใจมันก็พุทโธพุทโธหายใจไปพุทโธไป นี่มันทำ มันเคยชิน ถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ สวดวันหนึ่ง5 ครั้ง6 ครั้ง เวลายาวๆก็สวดมนต์ ก็เป็นการสะสมแต้มของเรา นี่หัดทีแรกนะ บางคนก็ฝึกยาก หลวงพ่อฝึกง่าย มันชอบภาวนาตั้งแต่เด็กๆ ไปเรียน จากทางวัดอโศกหลวงท่านพ่อหลีท่านสอน หายใจเข้าพูดออกโทอะไร ทำ ไม่นานก็สงบแล้ว นี่ดูบางคนโอ้ทำไมทำสมาธิมันไม่สงบสักที จิตมันไม่เคยฝึก ต้นทุนเก่าไม่ดี ต้นทุนเก่าไม่ดีทำไง สร้างของใหม่ให้ดี ทำกรรมใหม่ให้ดี ทุกวัน ต้องไหว้พระสวดมนต์ ทุกวันต้องทำในรูปแบบ นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรต้องทำ นะถ้าอยากพ้นทุกข์จริงๆต้องทำจะมาอ้างว่าจะเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างเดียวนะ ไม่ได้กินหรอก พูดเต็มปากเลยนะว่าไม่ได้กินหรอก เพราะหลวงพ่อทำสมาธิอยู่ตั้งแต่เด็กนะ22 ปีนะ เรื่องสมาธิก็คล่องแคล่วอยู่ พอมันเจริญปัญญานะแล้วก็ดูถูกการทำสมาธิ ทอดทิ้งการทำสมาธิ กำลังของสมาธิที่สะสมอยู่22 ปีนะ เอามาใช้เจริญปัญญาได้2 ปี พอผ่าน2 ปีไปแล้ว ภาวนานะ นั่งดู มันไหวขึ้นมานะ เห็นกิเลสมันผุดขึ้นมา ก็ดูที่ตัวกิเลส กิเลสมันเคลื่อนออกไปข้างนอกโทสะเคลื่อนออกไปข้างนอก จิตมันสติก็จ่อตามโทสะไปนะจิตก็เคลื่อนตามโทสะไปออกข้างนอกไป โทสะดับปั๊บลงไป จิตก็สว่างว่างโล่งอยู่นะ สบายไม่มีกิเลส มีแต่ความสุขความสงบอยู่นะ ผ่านไปเป็นปีเลยนะ ก็เฉลียวใจ พระพุทธเจ้าสอนให้จิตไม่เที่ยงทำไมจิตเราเที่ยง พระพุทธเจ้าสอน